สวัสดีค่ะ
บาไทย 47
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาตามต่อเลขนะคะ งวด 16 ตุลาคม 2567 นะคะ ของอาจารย์แซมนะคะ เม็ดเดียว 2 งวดติดแล้วนะคะ งวดแรกก็ 62 เม็ดเดียวนะคะ งวดถัดมาก็ 59 เม็ดเดียวนะคะ งวดนี้ตามต่อนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ 16 ตุลานี้เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าอาจารย์แซมจะได้ตัวไหนบ้างนะคะ ทุกท่านเนาะไปรับชมกันเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ
เอาหางประทัดลงมาชม
โอ้ยอย่านั่งไหมอย่านั่งลูกเอ้ย
ตีคอ
เดี๋ยวก็รอหางประทัด ประทัดอีก ว่าจะได้ตัวไหนจะตรงกับของอาจารย์แซมหรือเปล่านะครับ ส่งดาวให้หน่อย ส่งดาวให้หน่อย กำลังขึ้นมาใหม่
เลขหางประทัดมาแล้วนะคะ
จับตาดูดีๆ
ตอนใส่มือ ตอนใส่มือนะ มาแล้วครับ เผยออกมาเป็นตัวไหน
เลขตรงกับของที่อาจารย์จะเขียนให้วันนี้
เอาแล้ว
เอาปากกามาก่อนเม็ดเดียวเดี๋ยวจะเขียนให้
เลขหางประทัดตรงกับตัวเลขที่อาจารย์จะปล่อยในวันนี้นะคะ
สาธุครูบาอาจารย์อดีตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออำนวยอวยชัยให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคนวันนี้ ขอให้ร่ำรวยตลอดไป อ่ะตัวแทนหนึ่งคน มหาอาจารย์ผู้ชายหนึ่งคน หนึ่งคน
ไป บัตรเร็ว หน้าที่แม่ทหารนี่ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อ
ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์
ครับ นาทีระทึกใจนะครับที่ท่านผู้ชมรอคอยนะครับ
อ่ะ
พันแล้ว
อ่ะ โอ้โห เก่งครับอ่ะ
4 เดือน ก็จะเหยียบพัน เม็ดเดียว
อ่ะ
47เม็ด
47
47
ให้สามตัวอยู่ไหนสามตัวล่ะ สามตัว
ให้3ตัวเลย
สามตัวเอา
เอาช่วยกันพิมพ์ด้วยครับ474
47นะคะทุกคน
อ่า หมุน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 
เอาแคปไปเลยนะครับ แคปไปเลย เม็ดเดียว47นะครับช่วยพิมพ์ด้วยเด้อนะครับผม
47 เด้อทุกท่าน
พิมพ์นะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยช่วยกันพิมพ์ด้วย
เม็ดเดียว 47 นะครับ
ตามด้วยพิมพ์สาธุสาธุนะครับท่านผู้ชมเนาะขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับขอให้
เม็ดเดียว 47นะคะ
47 เม็ดเดียว
ร่ำๆรวยๆเนาะ ครับ47เม็ดเดียวเด้อ47เม็ดเดียวช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ
เลขอาจารย์แซมปล่อยวันนี้นะสดๆเลยนะทุกท่าน47 16 ตุลาคม
บอกเห็นไหมเสียงดีเสียงมวน
อ๋อ
บอกเสียงมวนบอกเห็นไหมสนุก
อ่ะ 47นะครับ47เด้อ47เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียว47นะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ
ขอ3 เม็ดบ่ได้บ่
เม็ดเดียวเม็ดเดียวพอ
นะ 47ไม่ย่างไปทางไหนหน่อยเนาะ
แล้วก็เป็นน่าอัศจรรย์ใจ สำหรับในวันนี้ ซึ่งเลขที่อาจารย์ตั้งใจจะเขียนให้เม็ดเดียวในวันนี้47ปรากฏว่าจุดประทัดไป ขอผู้ชายหนึ่งคน
จะเขียน3ตัวบ่
เปิดเลขประทัด
เปิดเลขหางประทัดอ้าวนี่ ลุกขึ้น
เลขที่จะตั้งใจเขียนวันนี้เป็น47เม็ดเดียวแต่
ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลยลุก
ลุกเลยครับลุกเลยลุกเลย
คือ 74
ตาลุกเลยลุกหมุนมาทางนี้เลยครับ
ตรงกับเลขที่อาจารย์ตั้งใจจะปล่อยวันนี้เลยคือ47แต่ว่าประทัดจุดได้74เลขตรงกับเลขที่อาจารย์จะเขียน ในวันนี้ เลขเม็ดเดียวก็คือ47
ตาหันมาตา
ออกไปอยู่ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลย
โอเคโอเคครับพอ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 
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละ
352 74
คู่กันคู่กันเลย
352 กับ74นะครับ
นิ่งๆครับนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนะ
352กับ74 352กับ74
352 กับ
352
74นะคะ เลขหางประทัดเนาะ
352กับ74นะครับเลขหางประทัดเด้อ
352 74นะคะ เลขหางประทัด
พิมพ์ให้หน่อยนะครับ
เอาบาสเดินมาหน่อยบาส มาพอแล้วให้
อ่าเอาปากกาเขียนเลยเนี่ย
ใครยังไม่เห็นเข้ามาชมใกล้ๆ
เลขทูป
เลขที่อาจารย์จะเขียนให้ตั้งใจจะเขียนแล้วก็
มีปากกาไหม
ให้ลูกศิษย์ในวันนี้ก็คือ4แต่ว่าบังเอิญว่าประทัดที่อธิษฐานแล้วก็เสียงกอง ประทัดที่ไม่ได้เอามาจุดโดยพนักงานนะ อาจารย์ไปให้คนคนหนึ่งไปเลือกเอาแล้วก็อธิษฐานแล้วก็นับไปจำนวน19ครั้ง ซึ่งเป็นเลขมงคลเพราะตรงกับเสาห้าแรงพระศุกร์พระเสาร์
ออกมาเลย บาส
ใจที่จะเขียนในวันนี้
มี FC อยู่ข้างนอก
ที่อาจารย์ตั้งใจจะเขียนคือเลข47
ปากกาเนี่ย
อาจารย์แซมปล่อยแล้วนะคะเม็ดเดียว
มี FC ข้างนอกหมุนมาโพดเอาไม้เพิ่นเบิ่งในข้างนอก
47 นะคะ
เอาไม้เพิ่นต้องเบิ่งข้างนอกเนี่ย
ตรงใจกับใครไหมเอ่ย ตรงใจใครไหม
อาซา
ตรงใจกับของใครไหม
นี่นะครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนเด้อหยุดก่อน
มีไหมตรงไหม
352
ครับหยุดก่อน
มีใครชอบไหม ชอบไหม
352กับ 74เด้อเลขหางประทัดนะครับ
งวดนี้รวยรวยสาธุขอให้รวย
352 กับ74เนาะ
ขอให้รวยรวยงวดนี้ขอให้รวยทุกๆคน
352 กับ 74 เอาช่วยพิมพ์ด้วย
352 74
ลูกศิษย์ที่เข้ามาไม่ได้
357
ไม่รู้นะ
352กับ 74
47 เราได้ 47
352 74
352 กับ 74
แล้วเราก็เอา6ใส่
4
เราก็เอา6ใส่ข้างหน้าก็เป็น3ตัว6 4 7
6 4 7 3ตัว6 4 7นะครับท่านผู้ชม
647 3 ตัวอาจารย์แซม
เดี๋ยวให้แกเขียน
อาจารย์คอย
เราก็เอาเลข6ใส่หลักร้อยเข้าไปเพื่อความสวยงาม
ครับ
ก็จะเป็น6 4 7
3ตัว6 4 7
647นะคะ3ตัวอาจารย์แซม2ตัวเม็ดเดียว47นะคะ
ไปแล้ว
3ตัว6 4 7
ส่งงานแล้ว
ใครที่เห็นแล้วที่มาไม่หาอาจารย์ไม่ได้ที่กำลังดูจากที่ไหนที่ใดก็ตามแต่ กดไลค์กดแชร์ให้ไปเริ่มเป็นงานบุญงานพิธีเซ่นไหว้ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์ได้ในวันนี้ ก็ถืออะไรหรือใครมีโชคก็มาหาในวันหน้าก็ได้ ในวันนี้เป็นวันมงคลชัยอ่ะเดี๋ยว ไปเอา